Skin Glow นะคะก็คือ meso สูตรใหม่ของทางนิติพลคลินิกที่เป็นสูตรพรีเมียมเลยค่ะ ประกอบด้วยสารสกัดธรรมชาติ เรามาดูกันนะคะว่าส่วนประกอบของ Skin Glow เนี่ยประกอบด้วยอะไรกันบ้างนะคะ 1. สารสกัดจากชาเขียวค่ะ 2. กรด soy amino acid ค่ะ 3. ดูในเรื่องของ Agaricus bisporus หรือว่าสารสกัดจากเห็ดแชมปิญองค่ะ 4. Niacinamide ค่ะ 5. Ellagic acid ค่ะ 6. Hesperidin ค่ะ หรือสารสกัดจากส้มซีตรัสค่ะ อย่างแรกค่ะ ช่วยในเรื่องของ skin detox และ skin balancing ค่ะ คือการช่วยกำจัดสารตกค้างที่สะสมเป็นปัญหาเรื้อรัง ช่วยรักษาสมดุลของผิวและฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงค่ะ 2. Anti Inflammation and Anti Irritation นะคะ ด้วยส่วนประกอบของ Skin Glow ค่ะ ในเรื่องของ Glycine Max ที่จะช่วยลดกระบวนการอักเสบของผิวหนังนะคะ ลดการระคายเคืองจาก free radical อื่น ๆ และยับยั้งปฏิกิริยา Oxidative Damage Cell ค่ะ 3. Pigmentation Control ค่ะ ตัว Skin Glow เนี่ยจะไปยับยั้ง tyrosinase นะคะ ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ทำให้เกิดเม็ดสีค่ะ พร้อมยังปกป้องยับยั้งกระตุ้นให้เกิดเซลล์เมลานินที่ผิดปกติ ขจัดและทำลายเซลล์เม็ดสีเข้มทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำลดลงอย่างชัดเจนค่ะ 1. ช่วยในเรื่องของการขับสารพิษค่ะ ปกป้องการเกิดสิวเรื้อรัง ลดอาการสิวผด สิวผื่น ลดรอยดำสิวฝ้ากระ ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ขาวใส เรียบเนียนภายใน 7 วันค่ะ